สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงนู๋น้ำฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ และคู่แรกที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่โครเอเชียนะคะ พบกับโปรตุเกสค่ะ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะคะ มากันที่โครเอเชียกันก่อนเลยนะคะ ผลงานนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ พวกเขาบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านอย่างสวีเดนมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่งผลให้ห้านัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสี่เกมเลยทีเดียว เก็บไปได้สามแต้ม รั้งอันดับที่สามของกลุ่มอยู่ในขณะนี้ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้สี่เกมและแพ้ไปหนึ่งเกมค่ะ มากันที่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโปรตุเกสกันก่อกันต่อเลยนะคะ ผลงานนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีกนะคะ เปิดบ้านแพ้กับทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ห้านัดแรกนะคะในรายการนี้ พวกเขาเอาชนะคู่แข่งไปได้สามเกม เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนะคะ เก็บไปได้สิบแต้ม รั้งอันดับที่สองของกลุ่มอยู่ในขณะนี้ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้สามเกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่โปรตุเกสต่อเสมอนะคะ ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนะคะ ถือว่าอยู่อยู่ในช่วงที่แย่พอสมควรเลยนะคะ โดยแพ้กับคู่แข่งมาแล้วถึงสี่เกม ทำให้เกมนี้นะคะ นู๋น้ำคิดว่าทีมที่มีผลงานดีอย่างโปรตุเกสนะคะ น่าจะบุกมาเอาชนะได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เกมนี้นะคะ นู๋น้ำจึงขอฟันธงไปที่ทางฝั่งของโปรตุเกสนะคะ และมาต่อกันที่คู่ที่สองกันเลยนะคะ ก็จะเป็นคู่สเปนพบกับเยอรมนีนะคะ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆ มากันที่สเปนกันก่อนเลยนะคะ ฟอร์มนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีก พวกเขาบุกไปเสมอกับเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่งผลให้ห้านัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้สามเกม เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งค่ะ เก็บไปได้ทั้งหมดแปดแต้มนะคะ รั้งอันดับที่สองของกลุ่มอยู่ในขณะนี้ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้ทั้งหมด ห้า เกมเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ มากันที่ทางฝั่งของเยอรมนีนะคะ ฟอร์มนัดล่าสุดในยูฟ่าเนชั่นลีก เปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างยูเครนด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งค่ะ ส่งผลให้ ห้า นัดแรกในรายการนี้นะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สอง นัดค่ะ และเสมอไป สาม นัดนะคะ เก็บไปได้ เก้า แต้ม รั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มอยู่ในขณะนี้ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้ สี่ เกม และเสมอไป หนึ่ง เกมค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่สเปนต่อเสมอ ผลงานของทั้งสองทีมในรายการนี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าวัดจากสถิติที่เคยพบกันมา หก เกมนะคะ ก็เป็นฝ่ายของสเปนที่สามารถเอาชนะเยอรมนีไปได้ด้วย ไปได้ทั้งหมด สาม เกมนะคะ และแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นค่ะ ทำให้นู๋น้ำมองว่าราคาเรทที่เปิดมาแค่เพียงเสมอเท่านั้นนะคะ นู๋น้ำก็ยังคงมั่นใจไปที่ทางฝั่งของสเปนอยู่นะคะ เกมนี้นะคะ นู๋น้ำเลยเลือกฟันธงไปที่ทางฝั่งของสเปนค่ะเพื่อนๆ และก่อนจะจบคลิปกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ในวันนี้นะคะ และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมา เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ หรือหากเพื่อนๆสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามนู๋น้ำมาได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ไอ ดี นู๋น้ำ underscore เจ็ดแปดเก้า ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ แล้วนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ของนู๋น้ำนะคะ หรือสอบถามไปที่แฟนเพจหรือ Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ